ก็
มันเก็บ
สวัสดี
การค้นหาเดิมให้เรานำ
พ่อแม่พี่น้องซุผู้ซุคนนะคะ สาวราตรีบ่ได้ลงคลิปมาสองมื้อแล้ว
มาแล้วครับ
ญ้อนว่าสาวราตรี อั่น บ่ค่อยมีเวลาว่างค่ะ
บูใส่ไว้กลางคน
สาวราตรีเปิดร้านค่ะ เปิดร้าน อั่น
ใส่ไว้กลางคนผมยาว
ขายของยามมื้อแลงหลังเลิกงานค่ะ
โอ้คือสั่น
ก็เลยบ่มีเวลาได้เฮ็ดคลิป
คุณคุณมั่วแล้วคุณไปบอกมันดู
ก็ สิ
อือ
ว่า
พยายาม
ผมเขียนว่าผมยำ
สิพยายามเฮ็ดคลิป
โว้ย
ผมยาว
มึงไปทางยามก็สิว่า
ให้เอฟ ซี ทั้งหลายเบิ่งเด้อค่ะ <laughs>
ยามอยู่ต้องคนสั้น
เป็นจากหลังบ่ดวงจันทร์ก็ได้ อืม
นี่ค่ะผู้ช่วยเรา ผู้ช่วยหรือลูกค้า อันนี้ผู้ช่วย
อ้วนลองไลฟ์สดมั้ย
อันนี้ลูกค้าค่ะ <laughs>
ใช้เองก็ใช้เปล่าครับ
พากันเฮ็ดหยังกันบุ
เป็นจั่งใดมื้อนี้ถามแหน่
หือ
อ่า ขายของ อั่น ได้สองสามมื้อแล้วเนาะ แล้วสิถามสาวราตรีว่าเป็นจั่งใด
แม่น
ไอ้ ผลการค้าขาย
ยอดขาย
ยอดขายเป็นจั่งใด ปังบ่
ปังมาก
ปังแบบ ได้เงินหลายจั่งซี้บ่ โอ้
นี่แหละเขาเตรียมมุกกันเห็น
ใช่
ย
ปะนี่แหละ
ไม่นาง
มุก
ปังมาก
จำไม่ได้
ไม่ฮาพาเพี้ยนเศร้า
ปังมาก ปังสุดสุด
อืม
ปังปีนาศ <laughs> สาวราตรีหยอกค่ะ
ตังบุริเย ไม่หรอวะ ครับ
อันนี้มันเฒ่าโพดไว้ข้างคน
ก็จะพิมพ์มาใช้เองประมาณวัยยี่สิบสี่ยี่สิบห้าสินะ
อันนี้ขนาด ใส่ อั่น ฟิลเตอร์เด้อค่ะ
อืม <coughs> วัยรุ่นชาวเอเชีย
หน้าก็ยังมันแรง
อ๋อ
อยากนอนแล้วค่ะพี่น้อง
ยืน ครับ
ที่จริงโยนมาเป็น
เมื่อยบ่ขายของช่วย
ก็เมื่อยอยู่ มันแสบท้องแหม กินเหล้าหลายโพด
ค่าแรง
ค่าแรงก็ซื้อเหล้าไปแล้ว
ลงขวด
แล้วก็เบิกเพิ่มอีก ทบมื้ออื่น
<laughs>
มื้ออื่นก็ทบใส่มื้อฮื้อ
เป็นตาจ้างเนาะ
แม่น ก็
อั่น
คันบ่มีปองก็เกิดขึ้นบ่ได้เดะร้านนี้ เพราะว่าหนึ่งปอก็เป็นคนมานั่งกินบ่เป็นช่างภาพ
อืม อืม
เป็นหน้าม้า
อืม
โอ้ แซ่บเนาะ แซ่บเนาะ จั่งซี้ ทั้งที่ก็ย้านคือขี้นี่
อืม ย่างไฟแรงพร้อม
อุ๊ย กวนพระรามแง
ภาพย่าน
แต่บ่าวเปาย่างไฟแรงแบบมีเหตุผลเด้อค่ะ
ความย่านสภาพ
อุ๊ย นี่นี่นี่
ลูกค้ามาสั่งหลายแล้วก็
ส่งอันก็ไปส่งไปให้เฮาเนี่ยเฮาจะลองเอาไปเป็นรูปเข้าไปใน
ลูกค้าเพิ่นอั่น เพิ่นฟ้าว เพิ่นมายืนคุม
แคปคัท มันสร้างมันสิต่อมันไปต่อยอดไปก่อน
บ่าวเปาก็เลยเปิดไฟแรงแรงแล้วก็
จบไปเฮาเนี่ย
เพื่อให้มันสุกเร็วเร็ว
อ๋อ
แต่ปรากฏว่ามันไหม้ค่ะพี่น้อง
อ้าย ผมสิแคปส่งให้จั่งซี้เอาเด้อ
ก็สำหรับมื้อนี้ก็
เออแกไปเลย
สาวราตรีสิ
ต่อเลย
ขอตัวไป
เบ้ ย
เออมันให้รายละเอียด
เก็บร้านนอนก่อนเด้อค่ะ มื้ออื่นเฮ็ดงานต่อ
ผมว่าต้นไม้เป็นฉากหลังแหม แต่ว่าผมลืมบอกว่าต้นไม้มันเป็นลักษณะแบบนี้
ก็ผู้ใดอั่น ผ่านมาทางนี้เด้อค่ะ
แต่ว่ามันให้รายละเอียดได้ดีดีอยู่
แฮ่งอธิบายละเอียดยาวแฮ่งจางตัวนี้
ทางศรีวิไลก็มาแวะร้านสาวราตรีได้ค่ะ สาวราตรีก็
เห็นไหมต้น ต้นนี้ต้นไม้ใหญ่
ขายพวกกับแกล้มจั่งซี้ค่ะ โดยเฉพาะบาร์บีคิวสูตรสาวราตรีคิดเอง
มีเถาวัลย์เนาะ
แซ่บ สำหรับมื้อนี้ก็ฝันดีค่ะ
โอ้ อืม